สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ช่องสพารวย Channel ครับ มื้อนี้พศสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ธุดงค์ปริศนาครับ ชุดฟันครับ ชุดนี้เป็นชุดฟันเด้อครับ พี่น้อง FC ครับ ฟันขาดขาดๆเลยครับ เอาส่วนสิเป็นจังไดนั้นพี่น้องก็ตามพศมาเด้อครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันครับขณะนี้ปู่ธุดงค์ปริศนาเพิ่นก็อยู่พร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องเข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันว่าปู่ธุดงค์ปริศนาชุดฟันสิฟันตัวใดครับ
นมัสการจ้า
อ่า เจริญสุขเจริญสุข
ปู่ธุดงค์ปริศนานะคะ
อ่านแล้วบ่ อ่า
<coughs> เป็นหวัดบ่ทันหายดีอยู่ค่ะปู่รับสายคำแรกก็ไอก่อน
เหรอ อ่าโอ้ ได้เป็นวัดดีแท้ดีก็เป็นอำเภออยู่
<laughs> ดีก็เป็นอำเภออยู่
เออ
โอ้ยโทรศัพท์คือดังสวนกันแต่น้อ
มันหลายเรื่องอะไรมันเป็นจังซั่นน่ะ
ค่ะปู่โทรศัพท์ดังสวนกันอยู่
เออ เออเออเออ
<coughs> ปู่มื้อนี้ปู่ว่าจังใดก็ค่ะปู่โค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
พร้อมแล้ววะ โค้งสุดท้ายย้ำย้ำโค้งสุดท้ายเด้อ
ย้ำโค้งสุดท้าย
เออ มีเลขฝันพร้อม
โอ้ปู่ฝันดีแล้วบ่จ้าวันนี้
เอ๊ะ ว่ามันฝันดีแล้วล่ะว่ามันฝันคักละ
จ้า
ยังเลขเบิ่งเสียงเลขเบิ่งมันเข้าไหม เออ
ปู่ฝันว่าจังใดจ้า
ยังเลขเบิ่ง เลข ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย เด็กน้อย ประมาณขวบหนึ่งนี่แหละเออ เออที่ตีว่าจังได
ปู่เสี่ยงเลขตีหลังจากเอาเลขไปเสี่ยงแล้วก็เลยฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
เอาตีบอกดู อ่า อ่า ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย ไอ้ฝันในความฝันนั่นบ่ได้เป็นพระเด้เป็นโยม
จ้า
คือจังว่าไปอยู่ในครอบครัว ตะกี้นี่แหละแต่ตะกี้คนตั้งแต่เมียเก่าพุ่นน่ะ เมียเก่าปู่อยู่พุ่นน่ะ
จ้า
แต่ว่าเมียเก่า ปู่พุ่นน่ะที่ว่าตายไปแล้วเด้ เมียเก่าผู้นั้นน่ะ
อ๋อ จ้า
ว่าเพิ่นตายไปแล้ว แต่ว่าเห็นหน้าเพิ่นชัดเจ๋วอีหลี
อืม
คล้ายๆอยู่กับเมียเก่าเนี่ยได้อุ้มเด็กน้อยไหม
ค่ะปู่
เอาขึ้นคาบเอวอย่างดีพุ่นเด้เด็กน้อย นั่นแหละฝันสั้นๆแล้วก็หูเมื่อโลดช่วง ตี 3:30นี่ล่ะ
จ้า
เสี่ยงเลข 341
341
จ้า ฝันว่าตัวนี้ล่ะ มา คันฝันแบบนี้แหละแสดงว่าแม่นนะ
จ้า
ก็เลยย้ำให้
คิดว่าเลข
เน้นนะ
ที่เสี่ยงนี่เข้าเลยบ่ค่ะปู่คิดว่าเลขที่เสี่ยงนี่
เลข แม่นแม่นแม่น มั่นใจ มั่นใจละ 41 เนี่ย ที่ปู่เน้นไปเนี่ย เลขนี่บ่ไกลดอก อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ บ่ 41 ก็ 51 เลขนี่นะ เด้อ
41 51
จ้า นี่ล่ะ
จ้า
เน้นรถตัวนี้นะ แต่ว่าตัวรองมันก็อย่าถิ่มเด้อ ตัวรองมันนะ ซุมตัวรองมันนั่นนะ ที่ว่า 63 63 73 หมู่นี่ก็อย่าถิ่มเด้อ ซื้อกันๆ ไว้แน่ แต่ว่าปู่มั่นใจอยู่ มันสูตรงวดนี้ คิดว่ามั่นใจอยู่
จ้าปู่
เออ รอบหมากับหอนพ่อหมาบัดเนี้ย
<laughs> โอ้ย มันกระทุ่มหนึ่งหนึ่งปู่ขึ้นหมาหอน
ว่าอยู่กลางป่าพี่น้อง
โอ้ <clears throat> ปู่
พ่อผีบ่
<laughs> ปู่ อันคลิปก่อนเป็นชุดเต็มเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาฟันแค่นี้เห็นบ่ค่ะ เป็นเลขฝันบ่จ้า
ย้ำ ย้ำ ย้ำให้ลูกศิษย์
ย้ำ
คิดว่าเลขนี้ คิดว่าเลขนี้มีหนึ่งเด้อ นะ หนึ่งติด ซื้อเลขติดหนึ่งไว้รถผู้ใดก็ได้ บอกลูกศิษย์ไว้ บอกลูกศิษย์ไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ มันได้เว้าแล้วก็เว้าเด้อ ไอ้อิหยังก็เขาฮ้องอิหยังก็
อันใดปู่ อันใดจ้า
อันที่ว่าไลน์หรือเฟซบ่ เฟซบ่ เฟซเก่าที่ปู่อันเก่าหั่นน่ะ
จ้า
มันหายไป มันหายไปแล้ว บัดนี้ปู่ก็เลยสมัครเฟซใหม่ มันเข้าเฟซเก่าบ่ได้ มันลืมรหัส
ค่ะ
บอกลูกศิษย์เด้อ ผู้ใดที่ว่าทักมาน่ะ มันดีดขึ้นมาอยู่แหม อันเก่าหั่นน่ะ แต่ว่ามันเข้าไปเบิ่งบ่ได้บัดเนี้ย
<laughs>
ลูกศิษย์เก่าน่ะ มันมีข้อความเข้ามาว่า 20 รายการอีหยังบ่เนี่ย ให้แจ้งผ่านน้องเบลนี่ล่ะ ลูกศิษย์ที่ว่าใช้เฟซเก่าอยู่หั่นน่ะ เพราะว่าปู่เปลี่ยนเฟซใหม่แล้วเด้อ
เฟซเก่า แจ้งไปแน่ ใช้บ่ได้แล้ว ตอนนี้ปู่เปลี่ยนเฟซใหม่ ปู่
สรุปเด้อ
ปู่สรุปมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเลขฝัน
เอาเน้น
เสี่ยงเลข เอาเลข 341 ไปเสี่ยง แล้วมื้อนี้ก็เลยฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยขวบหนึ่ง ปู่นี่ล่ะเป็นคนอุ้มเอง แต่ว่าในฝันน่ะ ปู่หักบ่ได้เป็นพระ แต่ว่าเป็นโยมธรรมดา แม่นบ่จ้าในฝัน
แม่น
ปู่คิดว่า 341 เข้าแล้ว แล้วก็ถ้าสองตัวกันต้อง 41 แล้วก็ 51
จ้า นี่ล่ะ
อย่าลืมว่าถ้าต้องซื้อเลขติด 1 ปู่คิดว่าต้องมี 1 แน่นอน แม่นบ่จ้า
แม่น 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 เลขนี่บ่พลาดดอก เบิ่งคักละ สูตรงวดนี้เข้าแท้ละ
จ้า
งวดนี้นะ
มี 1 แล้วก็ส่วนของเลขไอ้ เลขบ่น่าลงทุนกับชุดเต็มก็ลงไปแล้วในคลิปแรก แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวน้องเบลก็จะขึ้นคู่กันชุดเต็มกับเลขดับ ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งคือกันเด้อค่ะปู่เนาะ เพื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปก่อน ก็จะเห็นชุดเต็มไปนำโลด คุณผู้ชมอย่าว่าเลขหลายเด้อค่ะ เพราะว่าคลิปแรกนะเป็นชุดเต็ม คลิปนี้ปู่ฟันแล้ว แต่ว่าก็คือขึ้นคู่ให้เบิ่งซื่อๆว่าชุดเต็มปู่มีตัวใด แล้วก็เลขดับปู่มีตัวใดเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า แม่น แม่น
จ้า
เน้นไปเลย ตัวเดียวเน้นๆเลย
ปู่เน้นตัวใดตัวเดียว เว้าอีกทีหนึ่งนะจ๊ะปู่ ฟันมาเลยจ้า
341
341 ฟันเม็ดเดียวสามตัว
แล้วก็หลักร้อยนี่ระวังเด้อ หลักร้อยเด้อ 8 กับ 3 มันตัวเดียวกัน เอา 8 ใส่ก็ได้เด้อ เอาผู้ใดมัก 8 ก็ได้นะ 841 จังซี่ก็ได้ งาม
จ้า
งาม งาม
ค่ะ
นี่แหละ นี่แหละ เอา สุดท้ายแล้วเด้อ
จ้าปู่
ให้เอฟซีสุผู้สุคนอยู่ดีมีสุข ให้ถูกหวย ได้เงินได้ทองเด้อ ช่วงนี้นะ งานก็แฮงหายาก ให้ประหยัดใช้ประหยัดสอย ให้มีความสุขความเจริญ สุผู้สุคนเด้อ สาธุ สาธุ
สาธุค่ะปู่ กราบนมัสการจ้า
จ้า จ้า จ้า